มีบุตรชายของเศรษฐีนามว่ามาณพ เขามีเพื่อนอยู่สองกลุ่ม กลุ่มแรกชักชวนเขาไปสู่ความเพลิดเพลิน สนุกสนานครื้นเครง แต่เมื่อกลับมาเขามักจะรู้สึกว่างเปล่าและขุ่นมัว ส่วนเพื่อนอีกคนเป็นบัณฑิตผู้สงบ ชวนเขาอ่านตำราและสนทนาธรรม ซึ่งทำให้ใจของเขาสงบและเปี่ยมด้วยปัญญา มาณพรู้สึกสับสนยิ่งนัก เขาไม่รู้ว่าควรจะเลือกเดินทางไปกับเพื่อนกลุ่มใด ด้วยความสับสนนั้น เขาจึงได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์เพื่อทูลถาม พระศาสดามิได้ตรัสตอบโดยตรง แต่ทรงหยิบกระดาษสองแผ่นขึ้นมา แผ่นหนึ่งทรงนำไปห่อปลาที่คาวคลุ้ง อีกแผ่นหนึ่งทรงนำไปห่อเครื่องหอมที่มีกลิ่นตรึงใจ ครั้นแล้วพระองค์จึงทรงคลี่กระดาษทั้งสองออก แล้วตรัสถามว่า มาณพ กระดาษทั้งสองแผ่นนี้มีกลิ่นเหมือนกันหรือไม่ มาณพตอบว่าไม่เหมือนกัน แผ่นหนึ่งเหม็นคาว อีกแผ่นกลับหอมชื่นใจ พระพุทธองค์จึงตรัสสอนว่า ดูก่อนมาณพ ผู้ที่คบคนพาลก็ย่อมมีกลิ่นคาวเฉกเช่นกระดาษห่อปลา ส่วนผู้ที่คบบัณฑิตก็ย่อมมีกลิ่นหอมแห่งปัญญาและความดีงามติดตัวไป ฉันใดก็ฉันนั้น เรื่องราวของมาณพจบลง เพื่อให้เราได้ลองถามตัวเองอย่างเงียบๆว่า ผู้คนที่เราเลือกใช้เวลาร่วมด้วยในทุกวันนี้กำลังมอบกลิ่นใดให้กับชีวิตของเรา และตัวเราเองกำลังเป็นกลิ่นแบบไหนกับมิตรสหายของเรากัน